โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube Channel ทุกคนนะครับ วันนี้ผมช่อง S1NG STORY นะครับกับผมอาร์มนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวและ unbox นะครับ ลำโพงยี่ห้อ newrixing นะครับตัวนี้ ซึ่ง newrixing เนี่ยมันออกมาได้หลายตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ออกมาประมาณสัก1เดือนแล้วเพิ่งได้มีโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น newrixing นะครับผม รุ่น nr6015M นะครับตัวนี้นะครับ เป็น wireless นะครับ outdoor นะครับตัวนี้ นะครับ มีอะไรมาให้มั่งนะครับ ก็มี external microphone ก็คือจะเป็นไมโครโฟนแบบเสียบสายนะครับเป็นสายปลั๊กนะครับผม นะครับ สามารถเสียบ USB กับMemory Card Port เนี่ย เป็นเรื่องปกติของลำโพงเป็นพื้นฐานของลำโพงอยู่แล้วนะครับผม ก็ มีอะไรข้างบนอีกนะครับ ก็จะมีเขาบอกว่าจะมีไมค์มาให้นะครับผม มี colorful นะครับ light ก็คือ RGB นั่นเองนะครับผม เป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.0 นะครับ แล้วก็สามารถ pair กัน 2 ตัวได้นะครับ อันนี้อ่านตามเท่าที่เขาบอกมานะครับผม มี FM นะครับผมเป็นพื้นฐานของลำโพงบลูทูธทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ไมโครโฟนนะครับ ลำโพงนะครับขนาด 2.5 นิ้วนะครับ2 นิ้วครึ่งนะครับ 2 ดอกนะครับผม นะครับ มีอะไรนะครับ เขาบอกไว้ตอนท้ายว่าท้ายกล่องนะครับว่า ระยะเวลาการเล่นนะครับ ประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับผม โอเค มานะครับ เรามาดูว่ามันมีอะไรอีก นะครับ ก็จะมีสีนะครับ สีของเจ้าตัว newrixing นะครับ nr6015M ตัวเนี้ยนะครับผม ก็จะมาด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ มีสีดำ สีแดงนะครับ สีน้ำเงินนะครับเจาะกลมๆหน่อยครับ แล้วก็เป็นสีเขียว สีเขียวนี่อาจจะเป็นเขียวขี้ม้านะครับผม ก็สีที่ผมมารีวิวและ unbox ตัวนี้นะครับ เป็นสีดำนะครับผม โอเคนะครับ เหตุผลหนึ่งเหตุผลนะครับที่ไม่ได้นำมารีวิวเพราะว่ามันมีซีลนะครับผม เพราะว่าถ้าแกะมันเนี่ยมันจะกลายเป็นพวกสินค้าตัวอย่างหรือสินค้า test ทันทีนะครับ เราก็เลยรอเวลานะครับผม ซึ่งนะครับก็มีลูกค้านะครับเซลล์หลายท่านนะครับ เขาถามผมมาว่าเฮ้ยตัวนี้มันปรับ Echo ได้ไหมปรับอะไรได้ไหมนะครับ ผมบอกก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะผมก็ยังไม่ได้แกะดู มาวันนี้ตัดสินใจแกะนะครับลำโพงตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ไม่เกินพันนะครับ อยู่ประมาณที่ 700ถึง800 บาท ราคาเนี่ยผมไม่แน่นอนนะครับผม แน่นอน newrixing นะครับ จะมีใบ user manual นี่แบบว่าเป็นสีนะ บางลำโพงบางรุ่นนี่ให้มาเป็นขาวดำนะครับผมnr6015M นะครับ M ก็น่าจะเป็นไมโครโฟน นะครับผม โอเค นี่ เราก็จะเจอกับตัวลำโพงนะครับ NR 6015M นะครับผมว่าดีไซน์ก็เป็นทรงกระบอกก็โอเคนะ มี ไฟเนี่ยอยู่ตามขอบลำโพงนะครับผมก็มีหน้าจอนะครับที่แสดงผลนะครับ เริ่มจากปุ่มซ้ายสุดนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม ปุ่ม Play Stop นะครับและปุ่มโหมดนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เป็นยางนะครับตัวนี้ไม่เป็นยางเป็นพลาสติกนะครับผม ด้านหลังนะครับไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะครับผมก็จะเป็นสวิตช์ on off นะครับผม ช่องเสียบชาร์จนะครับ ยังเป็นหัวชาร์จไมโครอยู่นะครับ แล้วก็ช่อง USB แล้วก็ micro SD แล้วก็ช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็มีสายช่อง AUX นะครับผม โอเค ตั้งไว้ เราก็มาดูในกล่องนะครับเขาให้อะไรมาอีกนะครับผมอ้าว เป็นถาดรองเฉยๆนะครับอ๋อมีให้มาอีก นะครับผม มีอะไรอีกไหมอ๋อโอเค ปิด จึ๊บ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่แถมให้มานะครับ ก็มีสายชาร์จนะครับ ที่เป็นหัวไมโครมาให้1เส้นนะครับ แล้วก็ AUX to AUX นะครับ อีก1ชุดนะครับผม ที่ขาดไม่ได้คือลำโพงรุ่นนี้มีสาย คล้องสะพายนะครับ เกี่ยวนี่ผมไม่เกี่ยวให้ดูแล้วกันนะ ก็ไปไว้คล้องไว้ถือหิ้วอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าไมโครโฟนนะครับ ที่เป็นสายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพื้นฐานไมโครโฟนพื้นฐานอยู่แล้วนะครับของลำโพงนะครับผม นี่แจ็คนะครับ โอเค เรามาลองเปิด test กันดีกว่า เปิดมา ว้าว
Welcome to newrixing. The Bluetooth device is ready to pair.
ไฟ เป็นแนว RGB เลยนะครับ วงคล้ายๆไฟวงแหวนเลยนะ นี่ดู นี่นะครับ ไฟไม่เดินรอบตัวนะ แค่ประมาณเกือบเต็มอ่ะนี่ นะครับผม เรามาดูกันว่าเราสามารถปิดไฟได้ไหม อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลอง เอาเป็นว่าเรามาลอง test เสียงกันก่อนว่าเสียงมันจะดีแค่ไหนนะครับผม โอเค ขออนุญาตทำการเสียบเจ้าตัว USB แบบ
Play by USB drive.
I guess you're back. Are you gonna tell me where you went? All the messages I sent with no reply. It's like that. You're just gonna walk into my room.
นี่นะ ครับ เวลาเล่นเพลงนะครับ จะมีคล้ายๆเป็นกังหันลมนะครับ หมุนด้วยนะ อันนี้ลดเสียงนะครับ เราจะลดเสียงได้ถึง U 01 00 เลยมั้ง00 แล้วก็เร่งเสียงสูงสุดนะครับผม จะได้ถึง
To my grave.
30 นะครับผม
'Cause you are the only one. The only one. 'Cause you are the only one. The only one.
ถามว่าเสียงเป็นไง เสียงก็โอเคนะครับ ที่สำคัญคือมันมีไฟ RGB ด้วยนั่นเองนะครับ วิ่งรอบเลยนะ วิ่งรอบเลย ต่อมานะครับ ผมจะเปิดเพลงแล้วลองเสียบดูไมค์นี้ว่ามันจะเป็นยังไง เสียงมันจะออกชัดไหม ขออนุญาตเสียบไมค์นะ โหลโหลโหล นะครับ ได้ยินป่ะ แต่ไมค์มันจะไม่สามารถปรับอะไรได้นะครับผม แต่ไมค์มันมีเสียงเอ็กโคสูงมากเลยอะนะ ได้ยินป่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนะครับ test test 1 2 3 4 โอ้ ก็ เดี๋ยวเราจะมาลองเร่งเสียงตำรวจลำโพงสูงสุดนะครับ ว่าถ้าเราพูดออกไมค์ไปเนี่ย เสียงไมค์เราจะได้ยินหรือเปล่า
You know that it's killing me. Why do you always leave
โหลโหลโหล
me?
อ๋อ ก็คือถ้าเราเพิ่มเสียงเพลงไปด้วยนะครับ เสียงไมค์ก็จะดังตามเพลงไปด้วยนะครับ ก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะครับ อย่างเงี้ย ลองเร่งสุด ลองเร่งสุด อันนี้ไม่สุดนะ อันนี้ประมาณ27นะครับ ก็เสียงเพลงก็ดังนะ โอเค เบาดีกว่านะครับผม
The sorrows in your
อ่ะ
'Cause I know you're on the run.
เรียง นี่เสียงเพลงมานะครับ จากเท่าที่ทดสอบนะครับ ไมค์นะครับ ก็เวลาเราเร่งเสียงเนี่ย จากที่ test เมื่อกี้นะครับ ไม่รู้ก็แล้วแต่เพื่อนนะครับ ใช้หูฟังลองฟังกันนะครับ แต่ผมว่าเสียงเพลงอะดังจริง แต่ไมค์เวลาพูดหรือเวลาจะร้องเพลงเนี่ย มันออกมาดังกว่าเสียงเจ้าตัวลำโพงนิดนึงนะครับผม แล้วก็ไมค์ถามคุณภาพดีไหมดีนะครับ ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้ดีมากอะไรนะครับสำหรับในราคา rate ราคานี้นะครับผม ไมค์นะครับ จะมีความเป็น Echo ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่เยอะหรอกเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลมันจะมีเสียงสะท้อนอยู่หน่อยนึงนะครับผมก็ มันไม่สามารถมันไม่เป็นไมค์แบบปรับได้นะครับผม มีอะไรอีก โอเค ขออนุญาต stop นะครับ เพลง นี่ อุ้ย นี่เพิ่งเห็น ครับ พอ stop ปุ๊บนะครับ กังหันจะหยุดนะครับ แล้วก็มีระยะเวลาของตัวเพลงด้วยนะ นี่ครับผมกดต่อนะครับ เวลานะครับก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ Stop ละกันนะครับผม โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวตัว newrixing นะครับตัวนี้เป็น nr6015 นะครับ M นะครับก็ M ก็คือมีไมโครโฟนนะครับไว้เพียงเท่านี้ หากเพื่อนไหนชอบนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมก็ เดี๋ยวนะครับผมจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าเอ๊ะเจ้าตัวลำโพงตัวนี้ สามารถปิดไฟได้ไหมนะครับแต่แน่ๆไมค์ไม่สามารถปรับ Echo ได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม โอเคนะครับก็หลังจากที่เมื่อกี้ผมได้รีวิวนะครับเจ้าตัวลำโพงนะครับ
Welcome to newrixing. The Bluetooth device is ready to pair.
newrixing นะ ครับ รุ่นนะครับ nr6015M นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ผมได้ทำการรีวิวนะครับสีนะครับแล้วก็ลองเทสเสียงนะครับก็ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปว่าผมจะไปหาลองดูว่าเฮ้ย มันสามารถนะครับปิด ไฟ RGB ได้ไหมนะครับซึ่ง ในเนี้ยมันบอกว่ามันปิดได้นะครับผมก็ เขาจะให้กดปุ่มโหมดนะครับผมค้างไว้ เปลี่ยนโหมดแล้วนะ อันนี้โหมดที่1นะครับ กดค้างไว้ โหมดที่2นะครับ ไฟจะสลับนะครับช่วยกันนับนะกดค้างครับ3ไฟจะวิ่งนะครับลองดูว่ามันจะมีโหมดอีกไหม กดค้างครับ โหมดที่4นะครับผม ก็ใส่ไฟจะวิ่งสลับนะครับ4นะ5นะครับผม อันนี้ไฟจะวิ่งไล่สีนะครับ5แล้วนะ6นะครับ6จะเป็นการปิดแสงไฟไปเลยนะครับถ้าเกิดเรากดโหมดอีกทีหนึ่ง จะมาเป็นที่1นะครับลองกดใหม่นะครับอันนี้1นะ2นะครับผมไฟก็จะไล่สีนะครับ กดอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นโหมดที่3นะครับผม กดอีกทีหนึ่ง โหมดที่4แล้วนะครับกดอีกรอบหนึ่ง เป็นโหมดที่5นะครับ กดอีกทีหนึ่ง6นะครับผม พอจะกดอีกทีหนึ่งนะครับไฟจะปิดนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมเปิดไว้กด M อีกทีหนึ่งนะครับสรุปว่าเจ้าตัว NR นะครับ newrixing นะครับ nr6015 นะครับสามารถปรับเปลี่ยนโหมดไฟได้ทั้งหมด6โหมดนะครับถ้ารวมปิดด้วยเป็นทั้งหมด7โหมดนะครับคือ โดยการกดเจ้าตัวโหมดค้างไว้นะครับแล้วไฟมันจะเปลี่ยนโหมดของมันนะครับผมส่วนการแพร2ตัวนะครับก็ให้ทำการนะครับก็ในนี้เขาบอกว่า ให้กดนะครับ พอมันมีเจ้าตัว NR 6015 2 ตัวตั้งอยู่ใช่ไหมครับ ให้ทำการกดเจ้าตัวปุ่มโหมดเนี่ย2เครื่องพร้อมกันนะครับ แล้วจะมีเสียงว่าดิ้งดอง <laughs> อันนี้ไม่ได้ขำนะครับ คือมันมีบอกใน user manual นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ โหมดไฟของเจ้าตัว NR 6015 นะครับ ส่วน Echo ไมค์ไม่สามารถปรับได้ แต่เราปรับโหมดไฟได้อุ้ยแค่นี้ในราคาแบบนี้นะครับ คุ้มสุดยอดครับตัวนี้ครับผม